สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
ถึงแม้จะผ่านไปกี่ปีแต่ความคิดอ่านของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังถูกมองข้ามเหมือนเดิมโดยเฉพาะคำพิพากษาคดีรับจำนำข้าวโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสั่งจำคุกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นเวลา 5 ปีโดยไม่รอลงอาญาในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2542 กรณีละเลยไม่ดำเนินการระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวทำให้รัฐเสียหายกว่า 500,000 ล้านบาทล่าสุดนายกิตติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลือกโพสต์รูปภาพนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรขณะยืนถือถุงข้าวสารพร้อมระบุข้อความว่าผมมั่นใจว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ยังเป็นนายกท่านจะไม่ปล่อยให้ประชาชนลำบากยากเข็ญแบบนี้ขณะที่นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช สส.กรุงเทพมหานครโฆษกพรรคเพื่อไทยระบุสถานการณ์ราคาข้าวเปลือกตกต่ำได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศเป็นอย่างมากราคารับซื้อข้าวเปลือกเจ้า 5% เฉลี่ยอยู่ที่ 7,500 บาทต่อตันส่วนข้าวที่มีความชื้นมากกว่า 15% ราคาไม่ถึง 6,000 บาทต่อตันและเนื่องจากขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดทำให้ข้าวมีความชื้นสูงจึงทำให้เกษตรกรถูกกดราคารับซื้อให้ต่ำกว่าราคาที่กำหนดไว้แม้จะมีโครงการประกันส่วนต่างของกระทรวงพาณิชย์แต่ไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพที่สูงขึ้นตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่มีนโยบายที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำและแม้รัฐบาลกู้เงินมามากกว่า 5.8 ล้านล้านบาท แต่รัฐบาลไม่เคยให้ความสำคัญกับชาวนาเลยกู้เงินจำนวนมหาศาลรัฐบาลนำไปใช้ในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์และอื่นๆเป็นภาษีของประชาชนและเป็นภาระหนี้ที่แม้แต่ชาวนาก็ต้องรับภาระหนี้ด้วยส่วนนโยบายที่พรรคพลังประชารัฐหาเสียงไว้กับประชาชนว่าจะช่วยเหลือชาวนาทั้งในเรื่องต้นทุนการผลิตและราคาไม่ถูกนำไปสู่การปฏิบัติเป็นได้แค่สร้างภาพลวงตาให้ประชาชนหลงไปกับคำพูดของพรรคการเมืองที่เสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นก่อนหน้านั้นนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแถลงเป็นทางการถึงความคืบหน้าเรื่องการชำระหนี้จากโครงการรับจำนำข้าวจากยุครัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าในปีงบประมาณ 2565 สำนักงบประมาณได้ตั้งงบชำระหนี้ให้ธกส.จำนวน 6.9 หมื่นล้านบาท ซึ่งน้อยกว่าปีก่อนหน้า โดยปัจจุบันรัฐบาลยังมีภาระหนี้จากโครงการดังกล่าวที่ต้องชำระคืนให้กับธนาคารจำนวน 100,000 ล้านบาท โดยคาดว่าสำนักงบประมาณจะมีการตั้งงบประมาณเพื่อจ่ายหนี้ปีละ 10-20% ของงบประมาณรายจ่าย ทำให้ต้องใช้เวลาประมาณ 3-5 ปี จึงจะชำระหนี้โครงการรับจำนำข้าวหมดสิ้น ขณะที่ในส่วนของนายกิตติรัตน์ ณ ระนองเพิ่งถูกปปช.ชี้มูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานมีส่วนร่วมทุจริตเปิดประมูลให้เอกชนดำเนินการปรับปรุงข้าวสารเพื่อส่งมอบให้แก่ประเทศอินโดนีเซียตามสัญญาการซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐจำนวน 300,000 ตันเมื่อเดือนธันวาคมปี 2554 ภายหลังพบว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้บริษัทสยามอินดิก้าจำกัดเป็นผู้ชนะการประมูลทั้งที่บริษัทสยามอินดิก้าจำกัดมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงในลักษณะนอมินีของบริษัท President Agri Trading จำกัดของนายพิชาติจันทร์สกุลพรที่ถูกศาลล้มละลายพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลายเคยเป็นคู่สัญญาการค้าขายข้าวกับรัฐบาลในโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปี 2544/2545 และปี 2546/2547 จำนวน 1.9 ล้านตันและไม่สามารถส่งมอบข้าวได้ตามสัญญาโดยครั้งนั้นนายวิชามหาคุณกรรมการปปช.ระบุว่าปปช.ได้ตั้งคณะอนุไต่สวนขึ้นมารับผิดชอบคดีนี้อย่างเป็นทางการแล้วและคดีนี้นักการเมืองถูกร้องเรียนเข้ามาคือนายกิตติรัตน์ ณ ระนองขณะดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โดยผู้ที่ทำเรื่องร้องเรียนเข้ามาคือหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ต่อมาเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2557 ปปช.ได้เผยแพร่ความคืบหน้าการไต่สวนคดีนี้เป็นทางการระบุว่าผ่านขั้นตอนการแจ้งคำสั่งคณะอนุกรรมการไต่สวนคดีนี้ให้ผู้ถูกกล่าวหาประกอบด้วยนายกิตติรัตน์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์เจ้าหน้าที่กรมการค้าต่างประเทศและเจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้าได้ใช้สิทธิ์คัดค้านรายชื่อคณะอนุไต่สวนข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำพยานบุคคลและต่อมาเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาที่ประชุมคณะกรรมการปปช.มีมติ 7-2 เสียงชี้มูลความผิดนายกิตติรัตน์ ณ ระนองเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกในคดีดังกล่าวส่วนอดีตเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์เจ้าหน้าที่กรมการค้าต่างประเทศและเจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้าอีกประมาณ 10 รายถูกชี้มูลความผิดตามกฎหมายอื่นๆโดยคณะกรรมการปปช.เห็นว่าถึงแม้นายกิตติรัตน์จะอ้างว่ามอบอำนาจให้นายภูมิสารผลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ขณะนั้นกำกับดูแลแต่พยานหลักฐานรับฟังได้ว่านายกิตติรัตน์คือผู้ดำเนินการดังนั้นนายกิตติรัตน์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จึงเข้าข่ายการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157